รียบร้อยนะจ๊ะ นี่ไซส์ประมาณนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะมาตกหมึกนะครับที่ชายหาดพัทยานะครับ วันนี้คนก็ เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มาจากทางพัทยาเหนือนะครับ ผ่าน Terminal Twenty One มานะ แล้วก็ ตรงมานะครับ เจอโค้งปาโลมานะ วงเวียนปาโลมานะให้เพื่อนขับตรงมาเลยนะครับ ส่วนมากเขาจะตก ปลาหมึกกันอยู่แถวดุสิตนี่แหละโค้งนี้นะครับ อยากให้ดู นี่นะ เพื่อนๆขับตรงมานะครับ นี่ก็จะเจอโค้งโค้งนี้
อ่าคูณสิบสองเข้าไปมึงรู้ว่าหลัง
นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็หาทางจอดนะครับ หาที่จอดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าหมึกนะ ช่วงนี้หมึกจะเยอะนะครับ ก็พกคันมาด้วยถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวพัทยานะครับ นะครับ ก็ พกคันมาสักคันนะครับ แล้วก็มีโยกุ้งตกหมึกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ มาตกกันได้นะ นะครับ นี่เขาตกกันเต็มเลยนะครับ ยืนอยู่ชายหาดกันเพียบเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าวันนี้ผมจะตกได้ไหม คันก็จะใช้ของ ผมจะใช้ของคันอาชิโน่นะครับ เป็นคันตกหมึกของอาชิโน่เนาะ ส่วนรอกผมก็ใช้ของโปรเบลอสนะโปรเบลอสนะครับ นี่เป็นคันอย่างนี้ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวหรือเปล่า โยจะใช้เป็นโย หนึ่งจุดแปด เอา <laughs> เอาว่าไงพี่โอ้
ผมผมนั่งกินส้มตำอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้มาตกพังแล้ว
สวัสดีครับ เอามาตกแล้วได้ไหมได้ตัวยัง
ไม่เจอ
ได้ข่าวว่าเป็นเล่นไอ้นี่มาไอ้อะไรนะไอ้โฉมมาละ
เมื่อวานเมื่อวาน
เห็นอยู่ที่ไหนเนี่ยการขึ้นไอ้ไอ้บางสะเล
บ้านอำเภอ
กับบ้านเออบ้านอำเภอเฮ้ย มีตัวเข้าเหรอตั้งแต่ครั้ง
เขาเขาได้ระดับเยอะไงก็เลยไปลองดู
เออได้ดาบกันเยอะเลยวันนั้นอะรู้สึกว่ามันไม่มีตัวจับเลยอะ
แต่เมื่อ
เงียบมาก เออเมื่อวานเมื่อวานนี้เขาได้กันเยอะนะ
นะ
แปลกนะ วันวันเนี้ยผมเห็นเขาไลฟ์อ่ะเขาเขาไปได้อยู่แถวจอมเทียนด้วยพี่วันเนี้ยเมื่อเมื่อตอนเย็นอ่ะ มันน่าจะไหลไปอย่างนี้วะ
จอมเทียนน่ะ จอมเทียนน่ะมันเข้าดีแต่ แล้วที่มีลมอ่ะมันขึ้นแรง
อืม เอา micro jig โยนแม่งสักทีสองที ผมมาพกมาหมดเลยนะไมโครจง micro jig อ่ะ
เรา ไม่ได้เอามา ลองได้ ไม่แน่นะมันหลุด
<laughs> เดี๋ยวเห็นอ่ะ
เออ
น้ำมันโคตรดีเลย
ไม่แน่นะอาจจะมี
ผมว่ามีว่ะ น่าจะมีตัวอะไรวิ่ง เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย ร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโดนละ โดนแล้วครับหนึ่งตัว มาแล้ว
ช่วย
มาแล้วหนึ่งตัวโอ้โห นี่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 ลองไซส์ขนาดนี้ เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ไซส์ประมาณนี้
นี่เขามากันตั้งนานไม่มีใครได้เลยนะ
หนึ่งจุด ขอบคุณครับพี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว thank you
โอ้ถุงใหญ่เลย
เนี่ยผมไปตกกลางทะเลก็ไซส์ประมาณนี้แหละ ไซส์ประมาณนี้เลย บท บทมันจะบทมันจะเอามันก็เอาอ่ะบทมันไม่เอามันก็ไม่เอา
เจอพอดีอะ กินดู
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะย้ายหมายขึ้นไปตรงฝั่งนู้นหน่อยนะเพราะว่า เงียบนะครับได้ได้มาตัวเดียวเมื่อกี้นะฮะก็เงียบเดี๋ยวเดินไปตรงมืดๆหน่อย ไปตีตรงฝั่งตรงนู้นนะ พาไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนหมายไปเรื่อยแล้วตอนนี้เงียบ เมื่อกี้ที่ ได้มาก็จากโย หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นจิกเกอรี่สีเขียว นะเป็นจิกเกอรี่สีเขียว เดี๋ยวเรามาตีข้างบน เรามาตีตรงนี้นะเพื่อนๆ เรามาตีตรงนี้ เมื่อกี้เราตียืนตีอยู่ตรงนู้นเนาะตรงริมหาดนะครับเราก็เดินมาตีตรงแนวกันคลื่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะต้องระวังด้วยนะ กลัวมันจะติดอ่ะแต่น้ำมันกำลังเข้าฝั่งอะครับเราก็เลยเลือกตีตรงนี้ มันมืดๆหน่อยนะ ไม่ไหวว่าตรงนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะเพื่อนๆได้นิดๆหน่อยๆครับ เนี่ยเรามาตีกันที่มืดๆนะ ได้ปลาได้ปู นะครับ ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆถ้าจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์คันเบ็ดมานะครับ ตกหน้าหาดอย่างนี้นะครับ ซื้อโยกุ้งนะครับ มาสักสองสามตัว แล้วเราก็มาตีอยู่แถวริมหาดเนี่ยครับ มานั่งเล่นครับ มาซื้ออะไรมานั่งทานกันนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มกลับกันแล้วครับ วันนี้หมึกไม่ค่อยหมึกไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับ วันนี้หมึกเงียบ นะครับเนี่ยพวกพี่ๆนาๆเขาก็กลับกันเกือบหมดแล้วนะครับ นะก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้ <laughs> ได้ไม่เยอะนะครับ ก็อย่างที่เห็น ได้ปูอีกนะครับ แล้วก็มีตัวกัดอยู่แต่ว่า มีตัวจับนะหมึกจับนะครับ แต่ มัน มันจับแต่มันไม่มันไม่เกาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปที่ไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับพี่ๆครับ